สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ KTFC Score ครับวันนี้ครับขอนำคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดเพชรบุรีครับหรือสนามดอนคานั่นเองครับติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองคู่ระหว่าง กรุงธนบุรี เอฟซีครับวันนี้ครับบุกมาเยือนทีมเพชรบุรี เอฟซี เป็นผู้เล่นตัวจริงครับของเจ้าบ้านครับในเกมนี้ และเป็นผู้เล่นตัวจริงครับของอัศวินดาบม้าครับ กรุงธนบุรี เอฟซี ในเสื้อสีส้ม ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมครับ กรุงธนบุรี เอฟซี ครับบุกมาเยือนเพชรบุรี ผู้ตัดสินก็ให้สัญญาณนกหวีดครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของเพชรบุรี เอฟซี ครับได้โอกาสบุกจากขวาไปซ้ายก่อนทางหน้าจอท่านผู้ชม แต่มุมลูกนี้ติดนันทวัฒน์แล้วยิงซ้ำลูกนี้โอ้หลุดกรอบไปประมาณหนึ่งไม้บรรทัดครับโอ้โห แต่มุมครั้งแรกก็น่ากลัวเลยครับเพชรบุรีขึ้นมาทางขวา ได้มองแล้วโยนมาที่เสาไกลมนตรีปัดไปก่อนแล้วล็อกเข้าซ้ายเปิดเข้ามายังติดมนตรีสารนัทสกัดออกไปครับโอ้โหเซฟสองจังหวะติดครับมนตรีดีสังครับ และสารนัทครับเป็นผู้ที่สกัดออกหลังไป อนุชา วนแล้วคืนกับหลังสารนัทสกัดลูกนี้พลาดแล้วครับโอ้โหแล้วตบเข้าใน ดึงก่อนแล้วแตะผ่านไปได้แล้วจ่ายให้เพื่อนล็อกเข้าขวาแล้วยิงติดสารนัทลูกนี้สกัดไปก่อนแล้วแหม่ลูกนี้ยิงไปติดตัวครับ โอ้โห โดนบุกหนักครับเพชรบุรีมาแล้วนันทวัฒน์ตัดได้ เปิดไปติดอีก แล้วปั๊มสารนัทบอลมาตกที่เรดี้อาลีแล้วยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ครับแม่จังหวะ การวิ่งของเรดี้อาลีนั้นยืนดีครับยืนตำแหน่งดี speed ดีครับแม่แต่ว่า จังหวะยิงนั้นยากไปนิดนึงครับพื้นสนามไม่อำนวยเท่าไหร่ อาสยะตัดบอลได้ครับ แล้วเปิด killer pass ตรงนี้ชัยพัฒน์ซัดด้วยขวาโอ้ไปติดเซฟครับแม่โอ้โห กัปตันทีมหมายเลขเจ็ดของเราครับชัยพัฒน์ยิงลูกนี้ไปติดเซฟแล้ว corner อีกแล้วเพชรบุรีได้เปิดมาลูกนี้บอลมาถึงมนตรีครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปก่อนครับ คุณนาคมเจริญสุขครับเป่านกหวีด สัญญาณว่าจบสี่ห้านาทีแรกยังคงเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในเกมนี้ ครึ่งหลังได้ครอสมนตรีชกออกมาได้แล้วซ้ำแถวสองโอ้โหมนตรียังเซฟแมว โอ้โหลูกนี้ครับนายทะเบียนอยู่ไหนครับพาเขาไปแจ้งเกิดที่ครับมนตรีตีสัง อาเซียดึงกลับหลังครับจตุชัย จตุชัยได้เปิดมาทางซ้ายมีแบ็คเติมขึ้นมาณัฐพลเมินแก้ว ยังเปิดไปได้แล้วโดนปัดแล้วแมวลูกนี้น่าจะเป็นกึ่งยิงกึ่งเปิดของณัฐพลเมินแก้วครับ แบ็คซ้ายครับรายนี้ คอร์เนอร์ต่อเนื่องมาได้โขกอาลีโอ้โห โอ้โหเสียดายสุดๆครับลูกนี้ของเดดี้อาลีครับไปชนคานนะแหมยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับทีมเยือนอย่างกรุงธนบุรี แล้วเพชรบุรีมาสมเจตพลิกได้ จ่ายให้จตุชัยได้เปิดมาทางซ้ายครับแล้วปล่อยบอลตกอาลีครับควบไปแล้วมีสองกองหลังเพชรบุรีแล้วโดนเตะลูกนี้โอ้โหผู้สินว่ายังไงครับ ผู้สินให้เป็นลูกเซตพีซหน้ากรอบครับแม่ จตุชัยครับวิ่งหลอกมาที่ชัยพัฒน์ได้ปั่นด้วยขวาโอ้ไปตกหลังคานครับ ค่อยๆจูนกันไปครับยังมีเวลาเหลืออยู่สำหรับกรุงธนบุรี เอฟซี เซตพีซช่วงทดเจ็บของกรุงธนบุรีครับจตุชัยวิ่งหลอกแล้วชัยพัฒน์ได้ปั่นด้วยขวาโอ้โหไปตกใส่คานแล้วแม่แล้วสกัดออกมาก่อน โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่าให้หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับแม่ลูกยิงเมื่อสักครู่ของชัยพัฒน์ครับ โอ้โหสอยสาวโสดอายุสามสิบบวกแม่ตกลงมาหลายคนเลยครับโอ้โหไปโดนคานครับแม่ โอ้โหจบเกมครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับสำหรับกรุงธนบุรี เอฟซี และเพชรบุรีครับ ก็ทีมงานทุกคนก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ตามมาเชียร์ถึงขอบสนามครับ สำหรับวันนี้ครับทุกคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชหมีครับ พูดถึงครับผลงานของเราเกมนี้
เอ่อเกมนี้ค่อนข้างจะประทับใจนะครับในในวิธีการเล่นแล้วก็การที่สามารถเอาตัวรอดของนักกีฬาของเรานะครับค่อนข้างจะประทับใจนะครับ
ครับ ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานที่วางไว้
เอ่อไม่ได้มาตรฐานครับเพราะสนามเราเล่นบอล double pass บอลสั้นของเราไม่ได้แต่นักกีฬาก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะครับ
เกมหน้าครับเจอจ่าฝูงสมุทรสาครวางแผนการเล่นไว้ยังไงบ้าง
เอ่อเรื่องแผนนี่คงต้องไปปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่ะวันนี้ครับแฟนคลับมาน้อยมาก แต่ว่าก็ยังมามาเชียร์เราไกลมาก
ครับผม
ฝากเขา
เอ่อสำหรับคนที่ไม่มาก็เข้าใจนะครับเกมค่อนข้างจะไกลนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับผมว่าคนที่มาเนี่ยจะได้รับความสนุกในเกมเยอะมากเลยสำหรับวันนี้นะครับ
I said make it count. I said make it count. I said make it count. And get ratchet. Hey, yeah.